รถมันเป็นหยังบุนี่ ผึ้งแดง พี่จ้าดอกนี่ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ พาพี่น้องขึ้นเขาหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ พิกัดเก่าหมายเก่า อุทยานแห่งชาติทรายทอง เขาบังเหย จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ ขึ้นมาทางซับมงคลพี้ล่ะจ้าพี่น้อง ไปมาลุ้นนำเฮาสองคนเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิโชคสิหมาน สิได้บ่เห็ด สิได้เห็ดอีหยังแหน่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากมันก็ออกมาหลายมื้อแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็ได้ ไปลุ้นนำเฮาสองคนยาวๆเลยค่ะ มาแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งแดงอีก ดีดีดี โอ้ เห็ดเผิ้งถ่าน เป็นเงาเลย พ่อบ่เขียดเดิน พออยู่ เดี๋ยวค่ะเนี่ย เผิ้งแดงขาขน มีแพ็คคู่เลย โอ้ เห็ดเผิ้งใหญ่พี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งขาเลือด โอ้ย ยังอีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งแดง นี่ เพีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนละอีกจ้ะ หก เจ็ด โอ้ จุ่มนี่เจ็ดดอกก็หมองเลยค่ะพี่น้อง เก็บเลยเนาะ โอ้ย หมุนป่ะ โอ้ ยาวๆ พี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สามดอกอยู่พู้น แล้วก็อยู่พู้นอีกจุ่มหนึ่ง สามดอกพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ เลย แต่ว่าก็สิอยากกีแน่อยู่ สำหรับผู้มักกีน้อยๆ สอง โอ้ย นี่น้อย นี่พี่น้อง สี่ดอก โอ้ย หัวหลุดเลย หัวหลุดง่ายง่าย เห็ดอันนี้ เห็นบ่ต้องเห็นอีกเห็ดนี่ ต่างคนก็ต่างเขาเด้อพี่น้อง เอิ้นหากันเอา ได้บ่ล่ะ พอกันละ โอ้ นี่หยัง โอ้ น้องดอกนึง ใส่ โอ้ อ่ะ ดูไม่เซียนหรอก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไผลุบ เห็ดหยังล่ะ โอ้ เห็ดผึ้งแดง อันนี้เป็นแดงขาผุพี่น้อง ว้าว เก็บเลย เอาคนละแดงกัน
เนี่ย ตัวน้อยก็มีด้วย เต็มอยู่ตัวน้อย
ถ้ามันใหญ่
ไว้เดี๋ยวหลัง อะ เอาตัวพอได้ก่อน
ลงสตาร์ทพร้อมกันนะ เป็นได
โอ้ เนี่ย
อ้าว ใครตีบ่เหยียบออก ตายังไวอยู่ ตกกินน้อยไว้ เออ นี่ นี่ อันนั้น โอ้ ล้มซ้ำ ล้มปอง
โอ้
ก็สิตามหาเห็ดผึ้งแดงนี่แหละจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง ดอกมันใหญ่เลย
โอ้ เออ ส่ำนี่สิไข่เนาะ
เนาะ พุ่นน่ะ
ดอกงาม พออีกติเถาะ คือบางหันก็ยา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 มาเด้
ใหญ่
นี่นี่ก็มีซั่น
โอ้โห แม่นอยู่นี่อะ
แม่นบ่พุ่น
แม่น นี่ดอกเดียว
แดงคนละอย่างกับหม่องหั้น หม่องหั้นเป็นแดงขาเน่าขาผุ แดงคราม อันนี้เป็นแดงขาขนเนี่ย ขายาวขาโยก เขาคืออย่างเนี้ย ตัวน้อยมันติ
ตัวน้อยเนาะ
น้อยอยู่นี่ โอ้ โอ้ โอ้
ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่
อันนี้ใหญ่แล้ว อันนั้นน้อย อุ้ย ดอกพุ่นแฮงใหญ่พุ่น ปู๊น พุ่น พุ่น พุ่น
แม่นเบิดเอา จะว่าจง
เออ นี่
แต่ว่าคิดฮอดเอาหอมหอมอยู่
โอ้
บ่ได้เอาเบิดเด้มื้อนั้นเนาะ
โอ้
เว้นคืนนึงเด้อ ก็สิมาเอาซั่นดอก
จัดไป โอ้ พุ่นเป็นดอกนึงนะ ข้างตา
จงไว้ สีหน่อยมัน
ลาไปเลยค่ะ นี่ดอกนี้เอาเปียง บ่แม่นจ้ำ <laughs> เห็ดเผิ้งอีนั่น มีสองอย่างปนกันเลยตัวนี้
แม่น
นี่น้องดอกนี่ ขาอยากผุอยากห่างนะ นี่นะ เหลือบ่ขา มันก็ดอกของตัว
โอ้
เขากินเบิดแล้ว
นี่
นี่นะ
โอ้ เห็นอะไร
เหลืออีหลี
โอ้ย งามคัก
ขาก็ยาวกว่าขา
โอ้
สีน้อยๆ ส่ำนี่ละพอดีกิน โอ้ย เห็ดหน้าเหลือพี่น้อง
ลุกขึ้นบ่ได้ ขาหักนะ
พุ้นน่ะ ทางล่างดอกเนาะ พี่น้อง โอ้โห นี่สองดอก เห็ดผึ้งแดง
ดอกนี้
โอ้ ดอกใหญ่เลยตัวนี้
นี่
คนละอย่างกับฉันเอา ฉันเอาเห็ดผึ้งขาขน
บ่
นี่เห็ดผึ้งคามตัน
นี่ บอกเขาบ่ได้เขียนชื่อเลย
โอ้ย เจ้าของบ่ได้มาเอาหรือ
ปาดแต่มื้อใด ปาดมื้อเช้านี้
ห้อยหลายมื้อแล้วนะ มาอยู่ไกลหมู่แท้พี่น้อง หมู่เราอยู่ไสวะเนี่ย คนละพัน โอ้ย ว่าเป็นไข่เห็ดละโงก
จักดอก
ละบ่แม่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดอกพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาพี่น้องเอ้ย
ขาขาวดีดี
แต่ว่าหางบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ตุ่มๆ งามๆ เลย กำลังปุปุ
ทำนี่ก็ละแกงแซ่บเนาะ
แม่นแม่น สดเบิดดอก กุ๊บ พี่น้อง
อ๋อ อันนี้เป็นยังไง
ถืกตีนเขาเจ้า กีน้อยๆ ก็ยังมีอยู่ ตรงหั้นละ ต้องเดียวเบิ่งแล้วคัก มันสิห่วง ลุยต่อพี่น้อง คอยสอกแสกไปนี่ละ ผึ้งเขา
โอ้ย มันก็สีดำฮะพี่น้อง เกือบบ่เห็น
ดอกน้อยอยู่ แล้วไม่คนเห็น
แม่น อยู่ในป่าพี่น้อง ดอกนี้
ดีแล้วจังอยู่ หมู่บ้านยายวาดกับมันนี่คือกัน
โอ้ ขาเป็นไงเลย
งาม เกิดในกลางดง เห็ดผึ้งนกยูงปีน อันมื้อนี้ฮะตาพ่อ
แม่น
หมู่แรก ฝูงแรกของวันนี้ สี่ตัว เดี๋ยวจะสิย่างพอดอกพี่น้อง หมู่เพิ่นพี่น้อง เปิดออก
มันขาบ่เนี่ย
ปาดออก ปาดออก โอ้ บ่แซ่บดอก
ปล่อยให้เป็นเสื้อต่อไป
พี่ พี่ ว้าย สวย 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 สวย
อ๋อ สวย อันนี้แฮงยาวคัก
มันบ่ยาวซื่อเด้ มันงามพร้อมหมดเด้ เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่งคักๆ เบิ่ง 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 งามอีหลีอะเนาะ
ปาดเอาแค่นี้เนาะ
แม่น อันนั้นก็เหยียบลงไปหั่นล่ะ
เป็นเสียต่อไป
สิหายากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่หก อีกตัวหนึ่งพี่เถาะ หายากอยู่เด้
เหยียบไปเหยียบมาพี่น้องเอ้ย ดอกที่เก้าแล้วเด้อ มองเนี่ย วานก็เหยียบว่าซั่น บ่เห็น เห็นไหม
10 ดอกนี่บ่เถาะ
10 ดอกนี่
เอ้ย ดอกแถว พ่ออีแม่ให้มา บ่ธรรมดาเด้ตา
ตัวน้อยก็มีตัวหนึ่ง ยังบ่เอา
มันสิเสียใจ
พี่น้องเห็นนำบ่ล่ะ
จัก
มีแต่ขาพี่น้อง มันมีฮอดดอก
แต่ยายวาดก็บ่เห็นเด้อพี่น้อง ย่างไกล โอ้ นี่ตัวใหญ่แล้ว
เกิดในป่าเพก ดูป่าเพกดูพี่น้อง สูงบักท่วมหัวเอาโลด โอ้ ลูกน้อยมันยังเป็นสั่นอยู่
เออ เห็นได้เก็บโดนๆ
เนาะ คือสิได้เก็บโดนอยู่ดอกพี่น้อง เอาอันนี้ขา
อ๋อ ขาขน เออ ตรงแดงขาขนตัว อยู่เนี่ย มื้อนั้นฉันก็เอา อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเอานี้ก่อน
ยาวไปอัดหลาด โอ้ พี่น้อง
กัดมันก่อนนะ ลม
ยาวเป็นแถวอัดหลาดเลยค่ะ
สองดอก
สองดอก
สองดอกพี่น้อง
ดอกน้อยเอาไว้ก่อน
เอ้า ว้าว บ่เห็นดอกนี่ <laughs> สีอยู่ด้วยนะ
ตองเนาะ หมวกไปใส่ละพ่อ
อยู่หั่นละ
อันน้อยมันเดินอยู่นี่ บ่เห็นดอก บ่เห็นเบิ่ง พุ่น ไปเอาพุ่น เอานี่ก่อนก็ได้ ให้เหยียบเลย
คนสิล้มของเสีย
โอ้ย เมื่อวานก็วัดเอาก้อนหินหมดแล้ว
แต่มันพี่น้อง
เห็นบ่น่ะ
เห็นอยู่ จักอัน
บ่รู้คือกัน
เปิดตองกันนะพี่น้อง
โอ้โห
งามเลย
งามๆ เลย งามกว่าหันเด้ เนาะ หันเป็นจีหน่อยโพด ออกคักไหลออกแน่เนาะ เป็นลังหมู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ บาน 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 เหลือตุ่มเดียว เอ้า บานนี่ละ
บานก็บานเฒ่าดอกนี่ แต่ว่าตัวนี้ล้มที่ไหน หยังกัดเพิ่นบ่น่ะ
โอ้ อยากเข้าก็มองไม่เห็นเห็ดละโงก เอาเบิดละ บานก็ได้
จังซี่ก็ไคแน่เนาะพี่น้องเนาะ สามดอก
เห็นแล้ว สามเนาะ
อ๋อ พี่น้อง
งามเลย
พูดอะ
ถึงเขา โอ้ย มีแต่อันน้อยๆ พอดีพอดี กำลังออกก็มีเด้อพี่น้อง เฒ่าแล้วก็มีเด้อ
หลายรุ่น
หลายรุ่น นี่เห็ดผึ้งแดง
โอ้ นี่ โอ้ ดอกน้อย
นี่หมู่บ่พุ่น
มันเฒ่าจ้ำ เปื่อย
พี่น้อง
อันนี้ขาลายตัวไหนเนาะ
โอ้ เห็ดผึ้งแดงขาแซ่บตัวนี้ ผึ้งแดงขาลาย ขากรอบติ บางคนเพิ่นเอิ้น โอ้ พี่น้อง ขาลายค่ะ โอ้ย ฮอดเห็ดผึ้งแดง
ฮอดเห็ดผึ้งแดงพี่น้องเอ้ย เพีย ขาเหลืองห้อยๆ อยู่
ขึ้นโนนซื่อๆ ดอก จะเห็น
อันนี้ผึ้งน้อย
อ๋อ
อันนี้ก็ผึ้งน้อย ผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ตัวน่ะ เนาะ
เบิ่งพี่น้อง ดอก โอ้โห
พุ้นน่ะ สี่ดอกผมเท่าน่ะ
มาถ่ายมันใหญ่เนาะ
เนาะ
โอ้
แต่ว่าซ้ำนี่ก็แกงแซ่บแซ่บเด้อล่ะ
ฟ้อนอีกแล้วติมื้อนี้
พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง เดี๋ยว โอ้โห คักแซ่บพุ้นน่ะ
โอ้โห โอ้ ขย้อนเพิ่นได้ฟ้อนอ้อมนะเนาะ
อดฟ้อนบ่ได้
คัก
จังซี่ตัวมันยังเต็มตาไว้เนาะ
สิฟ้อนโดนบ่
ปาดเอาโลดพี่น้อง
กระดอกกระเดียได้เลย เก็บไปแล้วสองดอก อุ้ย ดอกใหญ่สิดีเนาะ
แม่น มีแต่งามๆ ซั่นหมด ท้องก็ดีๆ อยู่ ท้องอีกแล้ว
อุ้ย คือตัดยาวแท้ดูนะ ขามันแซ่บเห็ดอันนี้ไหม เออ อุ้ย
ว่ามันเป็นด่างๆ
ว้าย
อันนี้แวบซ้ำ แวบแบบพี่น้อง
มันเผิงเนี่ยขามันแซ่บเนาะ มันคือขาน้องๆ เลย พี่ ยังบ่เบิด มันนี้เห็ดละโงก อุ้ย ใครตัวเขาบ่เหยียบเพิ่นนะ
เนี่ย เบิ่งเขาเหยียบ
โอ้ย เหยียบไปแล้ว เพีย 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 พี่น้อง เบิ่งดู แตกปานเห็ดเผาะ ปาดโธ่ เกียบถือเกียบ
ว่าจะตัดผู้ใดบ่น่ะ
ของเฮา ของเฮา เฮาเอามาเนี่ย เขาเจ้าเว้าเด้ เขาเจ้าย่างเกียบเหยียบ
ติดเคีย ติดเคีย เอา โอ้ ติดแต่เคีย
นี่ก่อน
ใส่ โอ้ โอ้ย อยู่ในขี้ดินเนาะ บ่เห็นเด้ล่ะ
เป็นโพแล้วเด้น สีเหลืองขึ้นมาแล้ว
มันจะแม่นติ
เอาไว้ก่อน
เนาะ อยู่ในขี้ดินเนาะ
นี่ ปานเห็ดเผาะ ยิ้มปานเน็ตพอเลยเนาะ
มีอีกบ่
เบิด สองตูมพี่น้อง อุ้ย ติดกันสองตูม สวยงามพี่น้อง เป็นสองตูมพุ้นตัวนี้
ให้บ่ได้
เอาออกไปแล้วได้
เนาะ